รัฐวัฒน์จัดให้
ก็วันนี้มากันหลาย ๆ ด้อมนะครับ
เออ
ก็คือรวมด้อมของน้องๆ สิบเจ็ด คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะเออ
ในโปรเจกต์คนหล่อขอทำดีปีที่
สิบแปด
สิบแปด นะครับ
เออ
ก็ได้น้องๆรุ่นใหม่มามามาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยปีนี้ผมได้รับหน้าที่เป็นพี่ใหญ่นะครับ
เออ
รู้สึกเขินรู้สึกอายนิดนึงครับ
อยู่มากี่ กี่ปีแล้วคะพี่เป๊กอยู่
ครับประมาณห้าปีแล้วครับ
เออ
พี่เป๊กไม่ได้ออกงานอีเวนท์ที่เจอแฟนๆอย่างนี้นาน
นานยังคะ
นานแล้วครับ
เป็นไงคะบรรยากาศก็คึกคักเหมือนเดิม
ก็คึกคักครับแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่ามันมีเอ่อพี่ๆสื่อมวลชนเยอะใช่ไหมครับ แล้วก็มีแฟนๆของน้องๆหลายๆด้อมเยอะเหมือนกันครับ
เออ เออ
แต่ว่าวันนี้ดีใจมากกว่านะครับที่คนมาเยอะแล้วก็เอ่อมาช่วยกันบริจาคเงินนะครับ
อืม
เพื่อ donate ให้กับน้องๆเอ่อทุกจังหวัดนะครับที่ขาดแคลน
อืมพวกงานการกุศลเราจะเห็นพี่เป๊กเยอะมากงาน charity ต่างๆคือเราเลือกอยากจะทำงานอะไรแนวนี้เลยเหรอหรือว่า
ก็เป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบนำพามาให้เราอะครับ
เป็นสะพานบุญ
เป็นเป็นสะพานบุญด้วยครับคือแต่จริงๆงานก็คือนำพามาให้เราได้รู้จัก
เออ
แบบได้รับแบบนี้นะครับ เพราะผมก็ชอบอยากที่จะทำบุญช่วยเหลือด้วยด้วยครับ
เออ
แล้วแล้วงานเพลงงานอย่างอื่นล่ะคะแฟนๆก็ฝากมาถามแบบคิดถึงอยากเห็นเยอะ
ตอนนี้ ตอนนี้ก็ยุ่งมากนะครับกับเอ่อ
เล่น TikTok อ๋อ
อัลบั้มใหม่
ๆอ่าเพลงอัลบั้มใหม่อัลบั้มใหม่
นึกว่ายุ่งมากการเล่น TikTok
อัลบั้มก่อนอัลบั้ม
อัลบั้มครับ อัลบั้มครับ ก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตอัลบั้มออก
อ่า
อ่าปีนี้หมดเลยใช่ไหมพี่เป๊ก
ก็ปีนี้เดี๋ยวออกอัลบั้มแล้วมีคอนเสิร์ต
อ่า
คอนเสิร์ตใหญ่
คอนเสิร์ตที่เตรียมไว้สถานที่อะไรมองไว้ยังไงบ้างคะ
เรียบร้อยหมดแล้ว
อ่า
บอกได้ไหมคะพอจะ
เตรียมแถลง
เออแง้มแง้ม
ยังไม่
นะ
แง้มแง้ม
ยังไม่ได้ครับ
เออ
แต่ว่าจริงๆอยากบอกครับ ก็ประมาณสิงหา
เออแต่ว่าใหญ่กว่าเดิมไหมพี่เป๊ก
อันนี้เป็นคอนเสิร์ต
ไม่ใหญ่ครับ เพราะว่าเราอยากได้แบบอบอุ่นอบอุ่นอะครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นอาจจะต้องจัดหลายรอบนะพี่เป๊ก
อ๋อ อืม
ก็ไม่แน่ใจครับ ก็ลองดูที่ว่าแฟนๆจะโอเคกับกี่รอบอะไรเงี้ยครับ
อืม
อันนี้จัดด้วยความคิดถึงไหมคะเพราะว่าหลายคนก็คิดถึงพี่เป๊กอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ เพราะว่านานแล้วที่ไม่ได้มีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับก็อยากที่จะแบบว่ามีอะไรที่แบบเอ่ออยากโชว์แฟนๆนะ
ห่างจากรอบก่อนกี่ปีพี่เป๊กค่ะ
สามปีครับ
โอ้
อันนี้
เออแต่
มองว่าจะเป็นธีมยังไงอะไรวางไว้ยังไงบ้าง
เอาแย้มแย้ม
ยังไม่แน่ใจยังเพราะว่ากำลังประชุมกันอยู่นะครับ
เออ อ๋อยังไม่ได้เคาะ
เราตื่นเต้นไหมคะที่จะได้มาเล่น
ตื่นตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็คือ ทำการบ้านทุกคืนอย่างหนักนะครับ
อืมแต่ว่าเห็นแบบ reunion แบบ Peck of Ice บ่อย
เออ
หลายคนก็เลยแบบเดาคาดการณ์ guess ของพี่เป๊กว่าจะเออจะต้องกลับมารวมตัวหรือเปล่าบนเวทีใหญ่อะไรเงี้ย
ไม่น่าครับ
เจอกันน่ารักเฉย
<laughs> ปฏิเสธตรงนี้เลย
ไม่น่ามีครับผมเพิ่งขึ้นไป Of Ice ไปกันมาครับครับ
อ๋อ
เพราะเคยเออปีที่แล้วสองปีที่แล้วมีคอนเสิร์ต Peck of Ice กันมาแล้วครับไม่น่าต้องขึ้นอีกอะครับ
อ๋อ
แต่บรรยากาศ
คือเพื่อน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 ๆอยากขึ้นก็ไม่ให้ขึ้นนะครับพี่เป๊ก
อาจจะอยากขึ้นขึ้นได้ครับแต่ไม่น่า
เออ
เออ
มีแล้วอะฮะ
<laughs>
ครับ
ค่ะแต่แต่ว่าก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเร็วๆนี้แถลงข่าว
อืมเร็วๆนี้น่าจะทราบว่าอืมเอ่อคอนเสิร์ตจะเป็นในแบบรูปแบบไหนนะครับแต่ว่าจริงๆถ้าเกิด Peck of Ice ได้กลับมา reunion คงจะเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของ Peck of Ice นะครับ
ย้ายไปเลย
อันนี้อาจจะไม่ใช่ Peck of Ice เพราะเพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อสองปีที่แล้วเราคงจะมีอัลบั้มพิเศษด้วยกันนะครับที่เราคุยกันไว้นะครับ
เออ
ซึ่งจะเห็นในปีนี้ไหมคะอัลบั้มพิเศษหรือว่ารออัลบั้มเป็นน่า
อ๋อน่าจะเป็นปีน่าจะเป็นถัดจากอัลบั้มเดี่ยวอะครับ
ซึ่งอัลบั้มเดี่ยวของเราปีนี้จะออกมาก่อนคอนเสิร์ตหรือว่า
อ๋อ
อันนี้อยู่ที่ความขยันของผมว่าผม
ของเราเออเออ
ผมไปห้องอัด
เอ้าก็เมื่อกี้เห็นบอกซุ่มอยู่ซุ่มทำอัลบั้มอยู่
ใช่ครับช่วงนี้ก็คือก็คือแบบ ทำอัลบั้มอัลบั้มอย่างหนักเลยครับ
เออ
อย่างแนวเพลงอะค่ะพี่ปิ๊กจะเป็นเน้นจะมีเต้นให้แฟนๆได้โยกตาม
อ่า
มีไม่เต้นแบบชุบชุบชุบช็อปเลยครับ
ชุบชุบครับเลยอ๋อ
แต่ว่าเต้นก็คือแบบ smooth smooth แล้วก็ เอ่อแบบ groove groove อะไรเงี้ยครับ
อ่า
อ่าแต่ยังมี
ครับ
step เต้นเหมือนเดิมไม่ทิ้งไป แน่นอน
move move
เพราะเห็นในเพจก็ซ้อมบ่อย
<laughs> แต่ก็ยังมีแบบเออเห็นมีลงคลิปลงคลิปเต้นเยอะนะนะพี่พี่เป๊ก
เป็นการแบบเคาะสนิม
อ๋อ
ทำความสนิทกับร่างกายทำความสนิทกับร่างกาย
เพราะตรงนี้หน่อยไหม
ใช่ใช่ใช่
ฟื้นฟื้นวิชา
ใช่ครับ
ค่ะเวลามาจอยกับ
เออ
TikTok เยอะๆแล้วเป็นไงบ้างคะได้ทำไปลงไวรัลอะไรเงี้ย
ไม่ได้เล่นนะครับ
เออก็ลงให้คลิปอะไรบ้างนิดหน่อย
ไม่ได้ ไม่ไม่ได้ลงครับ
ไม่ลงด้วยอันนั้นเป็นช่วงแฟนคลับเหรอพี่เป๊ก
แฟนคลับ
ไม่มีครับ
มีช่องพี่เป๊กอยู่นะ
มีครับแต่ว่าไม่ได้ลง
อ๋อ
เจ้าตัวไม่มี
อ๋อแฟนคลับน่าจะดูลง
อ๋อแล้วคนก็เอาไปแชร์
อ๋อมันเป็นอย่างนี้
ครับ
แต่พี่เป๊กก็จอยกับโซเชียลใช่ไหมช่วงนี้เพราะเห็นมีไลฟ์มีอะไร
ไม่ อ๋อเพิ่งไลฟ์เมื่อวานครับ
เออ
เพราะว่า นานๆทีจะไลฟ์ครับเพราะว่าบางทีท่านรู้สึกสบายใจถึงจะไลฟ์ครับ
อ๋อ
เพราะว่าบางทีผมไม่ชอบที่จะว่ารู้สึกว่า กดดันแล้วถึงจะแบบ
อ่าอ่าอ่า
เวลาที่เรากดดันแล้วเราจะไลฟ์อะไรเงี้ยผมรู้สึกถ้าอึดอัดแล้วไลฟ์แล้ว
มันไม่สนุก
ไม่สนุกครับต้องรู้สึก tipsy นิดหน่อย
อ่า
มึนๆนะ
feel ไหน feel ไหน feel ไหนถึงจะแบบอยากไลฟ์มึนมึนจากอะไรพี่เป๊ก
แบบสบายๆเอออยากคุยกับเพื่อน
มึนๆหรือมึนๆอะไรเงี้ยครับครับก็เลย
กึ่มกึ่มนะฮะ
เวลาแก้มแดงนิดหน่อย
อะไรนะ
เวลาแก้มแดงนิดหน่อย
เออ
มึนๆแบบเออกำลังสนุกอะไรเงี้ยครับ
พอเลือดเออ พอเลือดมันเริ่มสูบฉีดเริ่มมัน feel feel มันมา
ใช่ครับ
อาถามเรื่องวันเกิดแต่ดีนิดนึงค่ะพี่เป๊กขาเป็นยังไงครับเห็นเห็นซื้อลำโพงให้เหรอคะ
มาแชร์เลยนะ
อ๋อครับ เป็นอ่าลำโพงที่เป็น ลำโพงที่ผมชอบมากๆนะครับ
เออ
ของเป็นยี่ห้อโปรดของผมและคุณพ่อมาชาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
อ่าอันนี้คือคุณพ่ออยากอยากจะมีเพิ่มหรืออะไรยังไงถึงซื้อให้
เขามีเยอะมากนะครับครับแต่เขายังไม่มีทุกรุ่นครับผมก็ซื้อให้ท่าน
เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ท่านไม่มี
ใช่ครับแล้วก็ ก็ซื้อเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ
หมายความว่าปกติก็จะซื้อลำโพงให้คุณพ่ออย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็คือถ้าเกิดรุ่นไหนเห็นรุ่นไหนก็คืออยาก อยากได้ก็ซื้อ
เออเออ
ที่บ้านมีเยอะไหมคะ
มีเยอะมากครับก็แจกเพื่อนเรื่อยๆ
อย่างนี้แสดงว่าเรียกเรียกว่าสะสมก็ได้ไหมพี่เป๊ก
เรียกว่าไม่สะสมครับเรียกว่าซื้อมาแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนชอบก็ก็ให้เพื่อน
ก็ให้อ๋อเหรอ
อ๋ออ๋อมีซื้อมาแจก
ก็ไม่ขนาดแจกกับเพื่อนบอกเอออันนี้สวยยืมหน่อยครับแต่ว่าไม่คืนครับไม่คืน
อ่า ไม่คืนอ๋อเพื่อนเอาไปเลย
ใช่ครับ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวรอดูคอนเสิร์ตเนาะ
จ้า โอเคขอบคุณค่ะพี่เป๊ก
ยังไงฝากคอนเสิร์ตด้วยนะครับพี่ๆทุกคนนะครับเพราะว่า